สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมมีความยินดีมากๆ ที่จะมารีวิวซีรีส์เรื่องนี้ที่ผมเพิ่งจะดูเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ดูยิงยาวทีเดียว สาม ซีซั่นเลย แล้วซีซั่นล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะดูจบตอนสุดท้ายเพราะมันเพิ่ง on air วันนี้นะครับ ที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่ เป็นเรื่องที่ peak แล้วก็ดูแล้วมีความสุขมากๆนะครับสำหรับเรื่อง Only Murders in the Building เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ มีดาราแม่เหล็กสามคนนะครับ
This doesn't make sense. Where do we start?
ที่เราไม่คิดว่าเขาจะมา
At the very beginning.
แบบจะมาแสดงจะมีผลงานด้วยกัน
Found the elevator with these two weirdos.
ได้ นะครับสตีฟมาร์ติน
Then
นะครับมาร์ตินชอต
got in the elevator.
แล้วก็เซเรนาโกเมสนะครับสามคนที่
Approximately twelve minutes from now,
เหมือนกับเคมีอะไรบาง อย่างมันมันไม่รู้มันจับมาอยู่ด้วยกันได้ไง
you will be murdered.
แล้วมันดันเข้าล็อกกันซะงั้นนะครับ เรื่องราวของสามคนนี้เขาจะอยู่ในตึกเดียวกันครับ ก็จะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ที่นิวยอร์กนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาบังเอิญเจอกันในลิฟต์พอดี แล้วก็มาไขคดีร่วมกันนะครับ เพราะว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยจะมีคนตายครับ แล้วพอมันมีคนตาย ปุ๊บ
Do I want to break into a dead guy's apartment and go through all his shit?
สามคนเนี่ ยก็เหมือนกับ เข้าไปพัวพันอะไรบางอย่างกับคดีนะ
Sounds like an afternoon.
แล้วก็ทั้งสามคนเนี่ยมีความที่เขาชอบ เรื่องของพอดแค
Right now, the only thing that
สต์ที่เกี่ยวกับฆาตกรรมอยู่แล้ว
killer on the loose in our building.
ก็เลยมีอะไรที่เป็น common รวมกันนะครับ ก็เลยมาจัดทีมร่วมกัน
I think we're onto something big.
นะครับ แล้ว ก็ ทำพอด แคสต์เป็นของตัวเองนะ
And these are...
ซึ่ง
Candid photos I took of our neighbors.
เรื่องนี้มันจะเป็น ออกแนว
Why are they all selfies?
So I don't draw suspicion.
comedy crime แล้วก็ดราม่านะครับ คือ อ่าถ้าให้สัดส่วน
So hot in here. Do you have to do this in a closet?
ผมให้เป็น
Acoustics are better. And trust me, you need acoustics.
สี่สิบสี่สิบ ยี่สิบ
I'm gonna pass out.
ก็คือจะเป็นแนวฆาตกรรมสืบสวนนะ สี่ สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เล่นฮาเล่นปล่อยมุกเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีแบบดึงดราม่านะครับ แบบมีความแบบ เศร้า บ้างดราม่าบ้างประมาณ
Shit just got super real.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้น
I think our list of suspects just got longer.
แล้วก็ไม่ได้ฮา แบบหลุดโลก นะ มันจะมีความแบบกลมกล่อมของมันนะครับ นักแสดงสามคนก็คือเป็นแม่เหล็กหลัก แต่ก็จะมีนักแสดงคนอื่นอีกที่เป็นตัวเทพๆนะครับ เอมี่ไรอันนะ จาก The Office ที่เราเคยดูกันนะครับ คาร่าเดลวีนนะ สาวสวยชาวอังกฤษนะครับ ทีน่าเฟย์นะครับ ก็มาแสดงด้วยเป็นเหมือนกับ
Anything can be a clue.
เป็นเหมือนเนเมซิสนะครับ เป็นเหมือน เพราะว่านางอ่ะในเรื่องนะครับ ทีน่าเฟย์เนี่ย เป็นซินด้า ซินด้าแคนนิง ก็นางจะทำพอดแคสต์เหมือนกัน แล้วเหมือนนางจะโด่งดังมากกว่า
The guy from You Too.
นะครับ แล้วก็ซีซั่นหลังๆ ซีซั่นที่สอง ซีซั่นที่สามมาแบบเฮ้ยมีพอรัตมาด้วยนะครับ แล้วเราก็แบบมีมีคนที่แบบดังกว่านั้นอีกนะ มาริสตรีปมาอีกเนี่ย คือมัน peak มากๆนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องตัวละครเนี่ย มาพูดถึงเรื่องเรื่องย่อก่อนนะ ที่ผมอธิบายไปนะครับว่าสามคนเนี่ยเขาทำพอดแคสต์รวมกันใช่ไหมครับ
The crying is covering the dialogue.
แล้วในแต่ละซีซั่นเนี่ยความสนุกของมันก็คือมันจะมีการสับขาหลอกนะครับ สับขาหลอกไปสับขาหลอกมา
How well do you know your neighbors?
ซีซั่นหนึ่งจะมีทั้งหมดสิบตอนนะ
You see many of them every day.
ครับ ประมาณ เอ่อ สี่ห้า อี พี เนี่ย เราจะเริ่มรู้แล้วครับว่าเฮ้ยกลุ่มผู้ต้องสงสัยนี่คือใครบ้างนะครับ แต่ว่าพอ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปุ๊บ มันจะค่อยๆสงสัยทีละคนแล้วก็ไปสืบ แล้วก็อ่ะไม่ใช่คนนี้นี่หว่า เจ็ด ตอนที่เจ็ดก็จะไปคนนึง ไม่ใช่คนนี้นี่หว่า ตอนที่แปดก็ไปอีกคนนึง แล้วมันก็จะไปเฉลยอีกทีตอนประมาณตอนที่ตอนที่เก้า ตอนที่สิบ ซึ่งสามซีซั่นเนี่ยจะเป็นแนวๆนี้หมดเลยนะครับ ความที่มันดีมากๆของเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องของ จังหวะจะโคนของมันนะครับ มันจะมีความเลื่อยเปื่อยของมันอยู่พอสมควร แล้วก็มีมุกอะไรที่แบบเหมือนคนแก่บ่นพึมพำกันนะครับ เพราะในเรื่องเนี่ยตัวของสตีฟมาร์ตินกับมาร์ตินช็อตใช่ไหมครับ ในเรื่องเนี่ยคือชาลส์เฮเดนซาเวจกับโอลิเวอร์พัตแนมเนี่ยสองคนเนี่ยเขาก็จะเป็น เหมือนดาวค้างฟ้าอะไรประมาณ <laughs> ใช้คำว่าดาวค้างฟ้าไหมผมไม่ใช้ภาษาไทยไม่ถูกเหมือนกัน เหมือนเขาเคยเป็น star มาก่อนนะครับ แต่ว่าเขาก็เหมือนเป็นช่วงขาลงของชีวิตแหละนะ แล้วพอมีโอกาสจับทำพอดแคสต์เนี่ยเขาก็เหมือนกับพยายามจะปล่อยของ พยายามจะแบบเคลมว่าเฮ้ยฉันเคยดังในอดีตมาก่อนนะนะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าตัวของชาลส์เองเนี่ยชาลเฮเดนซาเวจเนี่ย เคยเป็นโบโซนะครับ คือเหมือนเป็น เป็นดารายุคแบบ แปดสิบ เก้าสิบน่ะที่มีซีรีส์สืบสวนสอบสวนประมาณนั้นนะครับ เขาก็มีความเป็นดาราสมัยเก่ามาก่อนนะครับออลิเวอร์พัตแนมนี่ก็ออกแนวเป็นแบบผู้กำกับผู้สร้างอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวของเซเลนาโกเมสเนี่ยในเรื่องเนี่ยชื่อเมเบลมอร่านะครับ ซึ่งเมเบลเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการบันเทิงเลย แล้วนางก็เหมือนเป็นเด็กที่สุดนะครับ เพราะว่าไอ้ชาลส์กับโอลิเวอร์นี่แบบห้าสิบหกสิบอะไรหกสิบกว่าไปแล้ว แต่ว่ามามาเบลเนี่ยนาง นางอายุ ตอนเริ่มซีซั่นหนึ่งนางน่าจะประมาณยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนั้น เพราะว่าซีซั่นที่สามเนี่ยนางอายุแบบครบสามสิบนะครับอ่าผม spoil ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบรีวิวทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ spoil มันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมมันไม่มีค่าอะไร เพราะว่าเราทำ spoil ปุ๊บคุณก็ไม่ต้องไปดู แต่ผมอ่ะอยากให้คุณ รู้สึกถึงความตื่นเต้นของผมในการดูเรื่องนี้นะครับ ผมดูเรื่องนี้แล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมจะดูให้จบสามซีซั่นแล้วผมจะทำรีวิวทีเดียว เพราะผมจะได้สรุปได้ว่ามันสนุก เพราะว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะมันสนุก ซีซั่นสองมันก็สนุก แต่พอซีซั่นสามเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีขนาดไหน ก็เลยรอให้มันจบก่อนแล้วค่อยทำรีวิวนะครับ สรุปเลยนะ ความชอบนะครับหนึ่ง สอง สามนะ ผมให้ ผมให้ผมชอบหนึ่งซีซั่นหนึ่งอ่ะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีซั่นสามมาเป็นอันดับสองและซีซั่นสองเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเรียงตามความชอบส่วนตัวนะครับ มันจะมี อี พี หลาย อี พี ที่ผมรู้สึกว่าผมทึ่งมากอ่ะกับ ผมทึ่งมากกับการเขียนบทแล้วก็คิดบทนะครับ มันจะมี อี พี หนึ่งที่ตัวของแจนนะครับ คือชาลส์เนี่ย ตัวของอ่าสตีฟมาร์ตินใช่ไหมครับ ในเรื่องนี้เป็นชาลส์เนี่ยเขามาเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแจน แล้วมันจะมีฉากที่แบบจีบกัน แล้วก็เล่น Scrabble เหมือนเล่น Crossword กันอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็เป็นมันเป็นฉากแบบจีบกันแบบกวนๆอ่ะ แล้วมันก็แบบวางคำต่างๆ เป็นคำแบบว่าให้แบบฉันฉันกำลังฉันกำลังรู้สึกอย่างนั้นนะ ฉันกำลังรู้สึก hot นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จังหวะมันมันเป๊ะมาก คือพอมันดูอย่างเงี้ย แล้วเรานึกถึงตอนสมัยสตีฟมาตินกำลัง peak ๆนะครับ ผมรู้จักสตีฟมาตินเรื่องแรกๆนี้น่าจะเป็น The Pink Panther เลยนะครับ แล้วเขาก็จริงๆเขามีหนังมีซีรีส์เยอะมาก แต่ผมติดภาพเขาอะว่าเขาคือ Pink Panther แล้วมุกตลกอะไรต่างๆอะมันจะเป็นมันจะเป็นบุคลิกของเขาอะสไตล์มุกตลกแบบเปิ่นๆนะครับ แบบเล่นหน้าเล่นตาเหมือนมิสเตอร์บีนประมาณนั้นนะครับ แต่เนี่ยมันเป็นมันเป็น Pink Panther ไงนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าพอมาเล่นมุกอะไรต่างๆอะมันมันใช่ไปหมดเลย มันฮาไปหมดเลยนะครับโอลิเวอร์เองอะเขาไม่ได้ฮามากนะเขาก็จะเป็นแบบคือการแสดงออกของเขาเนี่ยในเรื่องเนี่ยจริงๆคือเขาเป็นผู้ชายนะผู้ชายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีลูกด้วย แล้วก็คบกับผู้หญิงด้วย คือมันเป็นผู้ชายอะแต่จริตจะก้านของเขาอะครับในการแสดงอะมันจะมีความแบบเลิศเลิศเชิดเชิดอะผมก็ชอบเหมือนกันเขาผมก็ชอบตัวละครตัวนี้คือรักตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะครับ อีก อี พี นึงที่ผมชอบมากๆคือเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับตัวละครพ่อลูกนะครับ มันจะมีตัวละครที่ชื่อว่า ทีโอ ดิมัส นะครับ ที่ในซีซั่นหนึ่งอ่ะมันเป็นเป็นแบบว่าอารมณ์ผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนั้น ทีโอเนี่ยเป็นคนที่เขามีพิการทางทางการพูดนะครับ ใช้คำนี้พิการทางพิการทางการได้ยินนะครับ ก็คือเขาเป็นใบ้อะพูดง่ายๆเขาก็ต้องใช้อ่า เอ เอส แอล ใช่ไหมครับ ใช้ภาษามือประมาณนั้น แล้วใน อี พี นั้นน่ะ มันก็จะเงียบไปหมดเลยครับ คือทุกครั้งที่เรามองในมุมมองของ ที โอ อ่ะ ทุกอย่างมันก็จะเงียบ แล้วก็จะเห็นเป็นภาพอย่างเดียวนะครับ คุณนึกภาพว่าเวลาเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ใช่ไหมบางทีเราก็แบบเออหยิบมือถือมาบ้าง ดูนู่นดูนี่บ้าง แล้วมันก็จะรันไปต่อเรื่อยๆใช่ไหมครับในแต่ละ อี พี อ่าพอมาถึง อี พี ที่ ที โอ อ่ะเป็นตัวหลัก มันก็เงียบไปหมดเลยครับ แล้วผมก็มองจอเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะแบบกดเสียงดู ทำ <laughs> ไมทำไมเสียงมันหายไปไหน คือเขาตั้งใจทำให้มันเงียบเงียบแบบเงียบกิ๊งเพราะว่าเรามองในมุมมองผ่านทาง ที โอ ไง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันเป็นอะไรที่ basic basic ในการเล่าเรื่อง แต่มันรู้สึกว่ามันมันอินไปกับเรื่องได้ดีมากๆนะครับ ในเวลาในมองในมุมมองนั้นนะตัวละครเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครที่เป็นตัวละครหลักอ่ะไม่ใช่สามคนสาม สาม Trio Podcast เนี่ยทุกคนน่ะทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากนะครับ ต้องชื่นชม คนที่แบบ cast มามากนะ คือถ้าไม่ใช่ สาม คนเนี่ย
It's kind of her thing.
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอิทธิพลมากพอในการที่จะไปเกณฑ์ดาราที่แบบเทพๆขนาดเนี้ยคือ Meryl Streep อ่ะ คิดดูดิ Meryl Streep มามาแสดงในในเรื่องนี้ด้วยนะครับ จากที่ปกติคือเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนางในแบบในซีรีส์ในอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือผมไม่ค่อยได้เห็นพูดงี้ดีกว่า ผมไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ของนาง แต่พอมาแสดงเรื่องนี้เรามีความรัศมีของนางแบบนึกออกไหมออสการ์แบบนักแสดงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คนที่เอามาอย่างเงี้ยแบบพอรัตอย่างเงี้ย พอรัตมาแสดงแล้วก็เป็นแสดงบทที่พอรัตมันคือไอตัวแบบตัวกวนๆตัวหนึ่งอ่ะ ก็แสดงได้ดีมากนะครับอตอนนี้มันมีทั้งหมดสามซีซั่นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมดูจบหมดแล้วทุกตอนนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยชนะ สาม รางวัล Primetime Emmys นะครับ จากการเข้าชิงแบบรางวัลเกือบทุกถ้วยอ่ะนู่นนี่นั่นนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ รายการที่ได้เข้าชิงนะครับ ชนะไปทั้งหมด สี่สิบหก รายการคือแบบถล่มทลายมากนะครับ มันก็จะมีแบบ อ่า รางวัลของแบบ Critic Choice Awards นะครับ มีรางวัลของ Emmy ใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกแบบ Golden Globe นู่นนี่นั่นอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอะ แล้วส่วนใหญ่ที่เขาได้อะเขาก็จะได้พวก Performance นะครับ แล้วก็เรื่องแบบพวกพวกแบบ Screenplay แล้วก็ Writing นะครับ ต้องบอกว่าคนที่ร่วมเขียนบทเรื่องนี้นะครับ เหมือนกับเป็นผู้สร้างด้วยเนี่ย ก็คือตัวของจอห์นฮอฟแมนแล้วก็สตีฟมาร์ตินเองนะครับสตีฟมาร์ตินเองก็คือเขียนเองช่วยเขียนด้วยกำกับแบบสร้างอะไรเงี้ย แล้วก็แสดงเองด้วยนะครับ ส่วนตัวของจอห์นฮอฟแมนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็จะมีผลงานพวกอ่าแบบ Grace and Frankie Good Boy Looking อะไรประมาณเนี้ยคือก็ไม่ได้แบบอะไรมาก ไม่ได้ peak อะไรมาก แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ peak ที่สุดของเขานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะทึ่งในตัวสตีฟมาร์ตินมากนะ คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผลงานที่แบบว่าเขาเป็นคนเขียนคนอะไรเงี้ย produce อย่างเงี้ย มันเทพขนาดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้คือผมแทบ แอล เอ Story ไหมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยดูไหม Three Amigos อะไรเงี้ย คือมันเป็นแบบเก่าอ่ะแบบหนึ่งเก้ากว่าเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบสมัยใหม่ๆอย่างเงี้ย คือเขาแทบจะไม่ได้มีผลงานอะไรแบบ peak ๆปังๆขนาดนั้นนะครับ ก็นี่เป็นการรีวิวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมสรุปแต่ละซีซั่นไหม เอาอย่างนั้นไหมนะครับ เพราะว่าก็น่าจะสนุกเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันดูด้วยตัวเองอ่ะมันสนุกมากกว่านะครับ มันก็มันหยิบมาแต่ละ อี พี อ่ะมาพูดถึงกันได้เลยนะ คือ อี พี นี้มันเด็ดเพราะอย่างนี้ อี พี นี้มันเด็ดเพราะอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ก็ทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ที่ผมเลือกมามันก็มีแค่ อี พี ตอนที่ไม่ใช้เสียง อี พี ตอนที่เราเห็นว่าเออมันมันจีบกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างซีซั่นสุดท้ายเนี่ย ผมอ่ะดันเดาออกง่ายไปหน่อยนะ ผมก็เดาออกว่าเออใครเป็นคนร้าย ใครเป็นคน ที่แบบวางแผนทั้งหมดเขาพยายามจะหักมุมอะไรต่างๆนานา แต่เราก็พอจะเดาได้บ้าง แต่การดำเนินเรื่องอ่ะมันคือความสนุกของเรื่องนั้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับของคลิปนี้นะ อย่าลืมไปดูนะครับ อันนี้คือห้ามพลาดจริงๆนะครับ มันกลมกล่อมมาก สนุกขำนะครับ ได้สืบสวนสอบสวนด้วย แล้วก็มีดราม่าด้วยนะครับสำหรับ Only Murders in the Building ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ